รวยลูก
อะไร
ไล่มนเหรอ
อ๋อโอเคเราอยู่ตรงนี้หรือว่าตั้งเป็นสี่เหลี่ยม
ไล่มนไล่ เจ๊แล้วนะ มาจ้า มายัง ยังไม่มีใครมา
มา ถามหากันมาเมื่อกี้ก็เลยถือโอกาสซะเลยของเหลือแค่150ตัว
มันแจ่มจริงพี่
แต่ต้องบอกก่อนนะว่า
เหี่ยง
มันต้องแบบ
โอ้โห พี่
มันเป็นผ้าบางๆเนาะพี่มันไม่ใช่ผ้า
เหมือนชีฟองนะเอาจริง
เออผ้าบางๆอ่ะ
เหมือนอะไรรู้ไหมพี่เหมือนเชิ้ตวินเทจชีฟองแขนยาวล้วน
อืม
ซึ่ง
ขอลายนะขอคนเข้าใจคำว่าลายวินเทจ
เอาอันนี้มาเลย
ไม่ ไอ้นี่ไง
เธอจะเอาอะไรนะ
ฉันจะลองสะบัดแต่ว่ามันไม่ได้ไงเดี๋ยวฉันอยาก
อ๋อไม่ได้เหรอ
หยิบไม้แขวนให้พี่หน่อย
ลายทุกตัว
วินเทจ ไม่เอาละอีทาง รีดเรียบร้อยพี่จ๋า
ลายดอกวินเทจเลยนะ
ต้องลายจริงพี่ มันลายทุกตัวเลยอะ ใครที่แบบของานแบบ วินเทจ ลายวินเทจแขนยาวล้วนเชิ้ตเนี่ยพี่ต้องรุ่นนี้เลย อะไรอะเธอ
ค่ะ
มองไม่เห็นสายตาเริ่มพร่ำแล้วตอนนี้
แพทเดี๋ยวเธอเอาของเธอมาให้ฉันพี่เมย์พี่เมย์พี่เจนพี่เจน
โทรศัพท์
ให้พี่เมฆ ใส่ไม้แขวน มา
พี่ดู
หยิบมาให้ฉันทีละตัวก็ได้ มา
เธอใส่ให้หน่อย
อืม
ฉันจะกดแชร์
ให้พี่เมฆอันนี้หน่อย
ตัวลายสวยๆใส่ไม้แขวน
ดูดิ
สวยนะลายเงี้ยต้องใส่ไม้แขวน
ต้องบอกก่อนนะ พี่เจนลองดูว่าตัวไหนอ่ะ ให้พี่เมฆใส่ไม้แขวนสวยๆไป จะได้ไวๆ โชว์หมดไม่ไหว เยอะ
เยอะจริงพี่
เยอะอ้าวดูดิพี่มันจะเป็นสไตล์ที่เป็นแบบลายทุกตัวเออ
วินเทจเนาะ
เดี๋ยวจะให้ราคาแบบว่า น่ารักน่ารักไปเลย
พี่หาไม่ได้พี่เปิดกระสอบพี่ก็จะไม่มีแบบนี้ล้วนนะคะเพราะฉะนั้น
อันนี้คือเราสั่งมาแบบ
เป็นคัดค่ะ
เออสั่งมาแบบพิเศษจริงๆใส่ไข่
Special Only ที่นี่
เออใส่ไข่มาเลยพี่
หรืออะไรจะช่วยพี่ใส่ไม้แขวน
โอ้โห เนี่ย สไตล์เนี้ยค่ะคือจริงๆอ่ะหนูเอามาหลายร้อยตัวนะ
เอาแบบลายสวยๆใส่ไม้แขวน
หนูขายไปแล้ว
จะหมดแล้ว
คือของมันเหลือแค่นี้แหละจริงๆไม่ได้จะรีวิวหรอก
เธอเข้าเฟซหน่อยกดแชร์หน่อย
แต่เห็นพี่ๆถามมาแขนยาวล้วนแขนยาวล้วนหนูก็เลยเอ้าลองเปิดดูซิเอ้า
เยอะ เห็นไหมวินเทจเลยค่ะพี่ขา
หรือว่ามีใครแบบว่า อยากจะได้ไง
เนี่ยพี่ อันนี้เป็นตัวค่ะพี่แบบนี้จะไม่มีเป็นกระสอบนะพี่นะ
ใช่
งานพวกนี้จะไม่มีกระสอบค่ะ
กระสอบลายล้วนอย่างเงี้ยไม่มีนะพี่อันเนี้ยคือเขาเปิดกระสอบเขาอาจจะเปิด
ไม่มี คัด เป็น20 ลูก
20ลูก 30ลูกเขาถึงจะได้ใช่
ถึงจะได้แบบนี้พี่
พี่ถ้าพี่บอกว่าเฮ้ยอยากได้กระสอบอย่างเงี้ย
อะไรดอกๆเนี่ย
ลายอย่างเงี้ยไม่มีอันนี้คือหนูสั่งคัดมาพิเศษ
คัดพิเศษ
ใช่
เห็นไหม
หนูสั่งคัดมาพิเศษพี่
เชิ้ ตวินเทจนะ เสื้อเชิ้ตวินเทจลายแบบผ้าบาง ผ้าเบาอะไรพวกเนี้ยพี่ อันนี้ไม่ต้องขึ้นก็ได้
มีแค่นี้แหละ
หรือไม่ก็ให้แพทช่วยใส่ไม้แขวนให้เธอแล้วเราก็โชว์เลยว่ามันจะได้เร็ว
กลัวมันไม่ทันไม่ใช่หรอกพี่มันเหลือเวลาอีกแค่
เห็นไหมคุณพี่ ใช่เพราะว่ากลัวแสงหมดเรื่องของเรื่องอ่ะเนาะ
10 นาที 10นาที10นาที
เอามาทางนี้
ตัวนี้สวยมาก
เดี๋ยวมันก็แบบนี้เปิด
เอาหัวลายลายใส่ไม้แขวนให้ลูกค้าชม
ตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
ดูดิ พี่ สวยจริงสวยจังอ่ะ พี่ดูดิอ่ะ โอ้โห
สวยอะ
ใครที่ขายแนวนี้อยู่นะพี่มันจะเป็นอย่างเงี้ย ใส่เป็นแบบ ทับในก็สวยนะ ผู้หญิงค่ะพี่ เป็นทรงผู้หญิงเลย แต่ถ้าผู้ชายแต่งตัวแนวๆก็ได้อยู่นะ
ไม่เชื่อดูดิ ชิฟอง
ต้องดูลายใกล้ๆ บางตัวมันเป็นผ้าบางแบบชีฟองเลยค่ะพี่ ราคาตัวละ80 บาท ขั้นต่ำ50 ตัว โอ้วันนั้นเราขายขั้นต่ำมัน30 บาท ขั้นต่ำ30หรือ50 บาท
ร้อย
เอาพี่ติ๊กมาทำไมอ่ะ
มากับรถ
มากับรถ
ขอบคุณนะ
<laughs> นึกว่ามาหา
เอาไปพี่เอางี้ให้ลอง50ตัวแล้วกัน
อ่ะ ให้ลอง50 ตัว สวัสดี50 กว่าท่านนะคะ สวยมากคนหรือของ ตอนเย็นยมยมแล้วนะพี่ หน้ายมหมดแล้วนี่ จะให้ลูกค้าดูสีสดๆนะคะพี่ ของจริงๆว่ามันออกประมาณไหนเนาะ ไม่ต้องดูหน้าคนขายนะพี่นะ ดูดิ พี่สวยๆเลยค่ะ
ลายทุกตัวเอาง่ายๆลายทุกตัว
ลายแบบ พี่แนะนำพี่เอาไปซักนะ เนี่ยบางตัวลายเยอะ บางตัวลายน้อย ขั้นต่ำ50 ตัว แต่พี่ได้เชิ้ตแล้วก็ลายทุกตัว แขนยาวล้วนๆเลยค่ะ อันไหนใส่แล้วมานี่เลยจะได้โชว์ลูกค้าเลยครับ แม่
เออใส่ไปเลยเออเออใส่ไปใส่
ตัวละ80ค่ะพี่ขั้นต่ำ50ตัว เดี๋ยวหนูขายให้ 4,000
4,000อ่ะ 50ตัว 4,000
แต่เป็นแขนยาวสไตล์แบบนี้ล้วนๆเลยนะ ไม่มีกระสอบนะพี่พวกเนี้ยบางทีเปิดแบบ20ลูก30ลูกอะ
ถึงจะได้เนี่ย
ถึงจะได้แบบว่าเป็นร้อยร้อยตัวขนาดนี้พี่จ๋า เนี่ย วินเทจต้องขอคนขายวินเทจนะคะพี่ ถ้าพี่คิดดูดิพี่ขึ้นอย่างเงี้ยทั้งร้านทั้งราวเต็มราวเลยอะมันจะดูสวยขนาดไหนอะ
นี่ข้างหลัง
เห็นไหม ลายแบบหืมปัวปังเลยค่ะพี่ เห็นไหมนี่ ลายวินเทจสวยๆเนี่ยคุณพี่
โป๊ก
แม่เสือสาวก็มาจ้า พี่แม่ใส่แล้วยกมาเลย โอ้ลูกค้าเลย
ช่วยกันใส่ไม้แขวนจะได้ไวๆไม่ใช่เลยเหลืออีก10 นาที เออ เออเออเออยกมาเลยทั้งละทั้งไม้แขวนเลย
ใครรับพิมพ์รับได้เลยนะพี่ๆนะ เห็นไหม โอ้ตัวนี้สวยจัง นี่อุ้ยสวยอ่ะ วินเทจมากพี่ เห็นไหม วินเทจพาสเทลวางงี้ เห็นไหมนี่ สวยๆเลยค่ะใครจะรับได้เลยนะมีจำนวนจำกัดนะพี่นะ ถ้าหมดล็อตนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ของมาอีกเมื่อไหร่นะคะพี่เพราะว่าเปิดกระสอบแบบ เยอะจริงๆหลายสิบกระสอบ ไซส์อะไรไซส์มัน
ปกติ S M L X L ค่ะ
มันรวมไซส์เลยค่ะ จริงๆอย่างหนูไซส์ S ไซส์ M อย่างเงี้ยพี่สามารถใส่ไซส์ L ให้มันดูเป็น oversize ได้นะ
อืม S M L X L ได้เลย
ใช่ มันไม่จำเป็นจะต้องแบบ เนาะ
อืม
ใส่โดยตรงกับไซส์อะพวกงานวินเทจเงี้ยพี่บางทีเขาใส่เป็นทับในแล้วใส่กางเกงเข็มขัดอะ
50ตัว4,000
50 ตัว 4,000 กระสอบไม่มีแบบนี้ให้นะคะ เปิดกี่งานคะวันนี้เสื้อขาวล้วนเปิดไหมเสื้อขาวล้วนเปิดไปแล้วคุณพี่
ค่ะเปิดไป เมื่อวานเนาะ
นี่อุ้ยสวยเห็นไหมวินเทจเป็นเชิ้ตวินเทจแขนยาวล้วนแบบนี้เลยค่ะบางตัวลายเยอะบางตัวลายน้อยนะคะ
โอ้ยอันนี้เธอ
อันนี้ต้องทำคออย่างนี้ด้วย
อันนี้สวยมากเลย
สีพาสเทลมากตัวนี้เห็นไหม สีพาสเทลลายวินเทจเป็นแขนยาวล้วนเลยค่ะ เสื้อเชิ้ตแขนยาววินเทจค่ะ ให้ต้องดูใกล้ๆอ่ะพี่ถึงจะเห็นลายใกล้นะ
หลายอย่างนะ
ตกตัวละ80 บาทลูกค้าง่ายๆเลย
ใช่ พี่ดูลาย ใครสั่งได้เลยนะ ส่ง พร้อมส่ง ส่งพรุ่งนี้เลย
ขอสายแบบ
ใส่วินเทจ
สายที่มองออกอะว่ามันคือวินเทจ
ใช่ เดี๋ยวต้องแขวนขึ้นราวนะเนี่ย
อุ้ยแบบ ไอเนี้ย น่ารักอะ
ลายคือลายเขามีเสน่ห์อ่ะพี่ดูดิ ลายเขาไม่ซ้ำไม่จำเจแล้วผ้าเขาดีนะ เห็นไหม
ลายทุกตัวง่ายๆ
ลินินล้วนๆไม่มีค่ะคุณพี่ มีกี่ป้ายอันเนี้ยคือแค่ขายเป็นตัวนะ มันไม่มีเป็นกระสอบนะพี่พวกเนี้ย แขนยาวล้วนๆอย่างเงี้ย สวยค่ะ พี่เอ็มสวัสดีค่ะ วันนี้พี่เอ็มมาเย็นน่ะ
เห็นบอกว่าไม่ค่อยว่าง
พี่เอ็มขายดีใช่ไหม ดูดิลายวินเทจ เอ้ยลายสวยมากอ่ะพี่ พี่เอ็มเอาไปแขวนหน้าร้านดิดูดิ แดงแบบขับผิวมากเลย
ใส่เหรอ
ไม่
ฮะ
ฉันกลางเห็นฉัน
นี่
กลางให้ฉันใส่
ไอ้นี่เลือกอะไรผิด
งานเยอะมาก ขอให้เฮงๆขายดิบขายดีนะคะพี่เอ็ม
แต่ว่าเรียกงานเข้า
ขอให้งานเข้าเยอะๆ ขายดีๆ ทำธุรกิจอะไรก็ขอให้รุ่งเรืองปังๆจ้า ใครชอบงานสไตล์วินเทจ เชิ้ตวินเทจ แขนยาวล้วนมาทางนี้ สวยทุกลายจริงๆเนาะ มันมีเสน่ห์ในตัวของเขาอะพี่ มันไม่ซ้ำกันเลย หนูยังไม่เห็นลายซ้ำกันเลยนะ ถึงได้บอกว่างานกระสอบไม่มีแน่นอนค่ะพี่ ลายสวยๆแบบเนี้ย เพราะมันเป็นงานคัดนะคะ
พี่หนูสั่งเขาคัดอะปีหนึ่งอะเขาถึงจะ ให้หนูได้
สวยบางตัวเป็นผ้าชีฟองเลยเนี่ยพี่ดูดิ ต้องดูลายใกล้ๆเนาะพี่ถึงจะเห็นว่ามันเป็นลายอะไร เนี่ย ราคา 80 บาทค่ะ 50 ตัว ขั้นต่ำ 50 ตัว 4,000 บาท แขนยาวล้วนๆเลยค่ะ ไม่ได้มีบ่อยๆนะพี่งานแลนะพวกเนี้ย ใครขายวินเทจถูกใจแน่นอน พี่จะได้ลายทั้งร้านเลย มีกี่ลาย พี่ทุกลายไม่ซ้ำกัน พี่ดูอ่ะ พี่ดูพร้อมหนูเลยเนี่ย
มันเลือกไม่ได้นะคือถ้าพี่สั่งมา50ตัวหนูใส่ให้เลยคละเลย
ใครใส่ให้ทุกลายมันเลือกไม่ได้พี่เพราะว่ามัน
เออ
มือสองเสน่ห์ของเขาเลยก็คือแบบละตัวไม่ซ้ำกัน เนี่ยเห็นไหมพี่ดูพี่เห็นลายซ้ำกันยังมือสองค่ะพี่ มือสองทั้งโกดังนะโกดังผ้าสายสองค่ะเป็นสินค้ามือสองทั้งโกดังค่ะ
มีไม่เยอะแล้วพี่มีไม่เยอะนะจำนวนจำกัดนะรุ่นนี้
ใช่จำนวนจำกัดค่ะเพิ่งมาขายยังไงตัวละ80คุณพี่เสื้อเชิ้ตลายวินเทจค่ะ เสื้อเชิ้ตลายวินเทจค่ะลายทุกตัวนะคะไม่มีสีพื้นเลยนะใครไม่ชอบลายลายอย่าซื้อนะจ๊ะ
ที่เปิดนี่ไม่ใช่อะไรนะอย่างที่บอกเมื่อกี้ลูกค้าถามมา
ลูกค้าขอเนาะ
ลูกค้าขอบอกว่ามีแขนยาวล้วนไหมแฟชั่นแบบผ้าแขนยาวล้วนเลยโชว์ให้เลยเพราะว่ามีแค่นี้แหละ
อ่ะดูใกล้ๆ มีไม่เยอะพี่ไม่รู้จะได้อีกเมื่อไหร่เพราะว่าเปิดกระสอบแบบ นะ กว่าจะคัดได้อ่ะ
สั่งเขาปีหนึ่งเขาทำให้ได้แค่
ไม่กี่รอบเอง
ได้มาแค่ไม่กี่ร้อยตัวเองอะ
เนี่ยดู
ปีหนึ่งนะเนี่ยไม่ใช่แบบ ฉัน ใครจะเอาเอาเลยหมดแล้วหมดเลยไม่มีของแล้ว
ใช่เพราะว่าหนูรอนานมากกว่าหนูจะได้มาเหมือนกันพี่พวกเนี้ย ดูลายค่ะ โอ้โห ลายแต่ละตัวเนาะเลยเนาะ ลายแบบโอ้โห ปัวปังอลังการงานสร้าง พวกนี้เป็นแฟชั่นพี่ เนี่ยลายวินเทจลายจริงๆพี่ลายจริงจังเลย แชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะพี่เอมขอให้พี่เอมขายดิบขายดีกิจการรุ่งเรืองนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้เฮงๆปังๆนะใครที่แชร์ให้
ขอบคุณค่ะ ทำอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็รวย
รวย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  แปะแปะ
โดนไหมถามก่อนโดนไหม
นั่นเลยมันมีลิขสิทธิ์เปล่าวะพี่
เฮ้ยดูสองตัวนี้ดีดอกอะ
ไม่มีอะไรดอกไปกว่าคนขายอย่างเราแล้วล่ะค่ะพี่จ๋า เสื้อว่าดอกแล้วนะเจอคนขายไปดอกกว่าอีก
ดูดิแบบ
ดูดิดูลายเสือดิ
สวยมากเลยอะ
อุ้ยลายดอกวินเทจพี่จ๋า
ขายสงกรานต์ได้อยู่นะเนี่ยคนที่เขาตามหาแบบลายดอกลายอะไรสงก่รานต์
เออเนาะอุ้ย ใช พูดจาดูดีมีเหตุผล เนาะดูดิ พี่ดูดิเห็นไหม สวยๆเลยเลยเปิดไฟข้างหน้าพี่หน่อย
นึกว่าแอร์เมส
โอ้สวยมากเลยเนาะ พี่ดูดิ โอ้โหขายสงกรานต์แบบพี่เอาไป80 บาทขายตัว190ได้ไหมทั้งร้าน
โอ้โห150ก็กำไรครึ่งนึงแล้วนะ <laughs> เอาจริง
150ได้ไหมอะลายแบบธรรมดาอย่างเงี้ย150ลายสวยๆปังๆ190เชิ้ตวินเทจกระสอบเท่าไหร่ไม่มีเป็นกระสอบพี่มันจะขายเป็นตัว80
ไม่มีกระสอบ
บาท
หนูไปหาไม่ได้เลยนะ
ไม่มีพี่ไม่มีเป็นกระสอบเลย
ได้แขวนอีกนะ
ตัวละ80จ้ะพี่จ๋า ลายธรรมดาอย่างเงี้ยพี่ขาย150ก็ได้มันลายอยู่แล้ว ส่วนบางตัวลายสวยๆลายวินเทจหน่อยขาย190ไป200ไปจ้ะเห็นไหมสวยๆบางตัวเป็นผ้าชีฟองงานสวยค่ะ นะเนี่ย ลายอย่างเงี้ยพี่สวยๆอย่างเงี้ยพี่ขายแบบ190ได้เลยเพราะเนื้อผ้า วัตถุดิบในการผลิตเขาดีค่ะ ตัวนี้เหมือนผ้าชีฟองเลยนะเห็นไหมบางๆเนี่ย ลายธรรมดาขาย150 standard ไปจ้า ลายวินเทจลายปัวลายปังอะไรอลังการงานสร้างขายไปเลย
นะ
190 200พี่แยกเกรดให้มันชัดเจนสมมติพี่เอาตัว180จริงพี่ไปแยกได้อีกทีนะ ตัวไหนลายสวยมากตัวไหนลายสวยน้อยเนี่ยลายวินเทจอลังการอย่างเงี้ยขายไปเลยค่ะ200 190 บาทก็ได้ เนี่ยลายสวยๆมันแยกทำราคาได้คุณพี่เห็นไหม
แยกได้อ่ะ
ลายสวยๆลายไม่ซ้ำลายไม่จำเจลายไม่เหมือนใครนะคะแปลกแหวกแนวพี่ก็ขายราคาสูงไปหน่อย
200
200ลายธรรมดาอย่างเงี้ยขายไปเลย150พี่ขายได้อยู่แล้วผ้าเขาดีค่ะ เนี่ยชีฟองลายไม้อย่างเงี้ยพี่นะเห็นไหมสวยๆเลยนะคะ
ตัวนี้ก็ลายแปลก
เนี่ยลายแปลกๆลายสวยๆพี่สามารถจับราคาทำราคาได้เลยนะคะเห็นไหม ให้ดูเลย นี่ลายสวยๆอย่างเงี้ยพี่อะ ขายจับราคาทำราคาไปเลยค่ะใครมีเวลาไปซักเอาไปรีดให้เนื้อผ้ามันหอมๆหน่อยนะพี่นะ แม่ให้ดูใกล้ๆเลย
อืมเอ๊ะ นู้นมันแบบมีเสือมีอะไรด้วย
เนี่ยพี่ดูดิ สวยๆแล้วสวยขอบคุณค่ะคุณพี่สวยจริงค่ะมันเป็นงานคัดค่ะมันเลยสวย
ลุกไหว
เนี่ยเห็นไหม ลายวินเทจนะคะพี่ขายสวยๆขายแบบธรรมดาง่ายๆ150ลายไหนสวยมากหน่อยก็ขาย200ไปเลยเนี่ย100ธรรมดา150เนี่ยพี่เข้าสงกรานต์แล้วด้วยนะ เนี่ย ลายวินเทจแบบนี้ผ้าเหมือนผ้าชีฟองเลยขายไปเลยค่ะ200 บาท อุ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งออกกันนะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าพอแขวนขึ้นราวแล้วมันสวยขนาดไหน เนี่ยตัวธรรมดาหนูขึ้นแขวนให้ดูด้วยนะ แบบนี้ส่งยังไงตัวละ80 บาทค่ะขั้นต่ำ50 ตัวค่ะพี่เดี๋ยวไปดูกันนะ
นี่ลายเสือ
เนี่ยลายส่งลายเสือพี่แต่เสือจะไม่ค่อยมีหรอกน้อย ไม่ค่อยมีหรอกน้อยข้างหลังขึ้นมาเลย ลายเสือเนี่ยขายไปเลย200
สองตัวเลย
บาทได้ไหมเธอ
อุ้ย ลูกค้าหากันแต่ลายเสือ
สมมุติในแพ็คเจอลายเสือเอาไปเลยตัดตัวละ200 บาทพี่ขายไปเลยวินเทจ
โหตัวนี้โคตรวินเทจ
ลายสวยๆธรรมดาอย่างนี้ขายเท่าไหร่ดีเธอ
อุ้ย100 กว่าบาทอ่ะพี่ขึ้นหลักร้อยได้อยู่แล้ว
150 อ่ะไป มันลายทั้งกระสอบอ่ะพี่หนูจะบอกไม่ใช่ทั้งกระสอบทุกตัว
เนี่ย วินเทจมากเลยแบบเนี้ย
เนี่ยวินเทจมากเลยเอาไป200 บาท
พวกนี้มันหายากนะ
ใช่มันไม่มีค่ะพี่
ลายมันหายากมากเลย
ไม่มีกระสอบ ล้วนๆอะไรแบบนี้หรอกนอกจากงานคัดอะ ต้นทุนมันก็อย่างว่าน่ะพี่เราคัด
มันก็สูงนิดนึงอะ
เอาแต่ตัวสวยๆต้นทุนก็ต้องสูงอยู่แล้วนะคะ
คัดหัวเอา
อันเนี้ยเปิดจากกระสอบเกาหลีนะคะพี่กระสอบละ10,000 กว่าบาท เปิดเป็น10-20 ลูกน่ะถึงจะได้ของเยอะขนาดนี้นะ ต้นทุนมันก็ต้องสูงเป็นเรื่องปกติพี่เนี่ย
แต่ถ้าพี่ไปซื้อเขาก็สอบเดียว10,000 กว่าบาทพี่ก็ไม่ใช่ลายอย่างนี้นะพี่ไม่ได้นะ
ไม่ ได้อย่างนี้ทุกตัวนะหนูบอกไว้ก่อนนะ
เออ ไม่ได้นะ อันนี้คืองานที่หนูแบบ
คัดพิเศษใส่ไข่จ้ะเนี่ยวินเทจมากแม่พี่ดูดิ
สั่งคัดเขามา ไม่รู้จะหาได้อีกเมื่อไหร่นะบอกก่อน
ใช่เพราะว่าหนูสั่งเขานานมากเลยอะดูดิลายธรรมดาอย่างเงี้ยพี่ขาย150ก็ได้นะ
หนูรอของเขาแบบ ตอนนี้ก็สั่งไปนานมากแล้วก็ยังไม่ได้อะไรมาเลย
ใช่เพราะมันก็ต้องเปิดเยอะจริงๆพี่20 ลูก30 ลูกแล้วเก็บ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 กว่าจะได้ของอ่ะพี่คิดดู
เออ
ลายวินเทจตัวนี้สวยมากค่ะพี่ ดู detail ค่ะ
ตัวที่พี่เจนถูกก็สวยแล้วนะ
ตัวไหนลายปัวลายปังพี่จับทำราคาได้เลยนะ สวัสดีพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะวันนี้แค่เปิด รีวิว เสื้อเชิ้ตวินเทจให้เสื้อเชิ้ตลายวินเทจแขนยาวทุกตัวนะคะ สวยๆเนี่ยพี่สวยๆอย่างเงี้ย200ก็ได้นะเอาจริง พี่ดูดิใครไม่ชอบลายไม่แนะนำนะคะตัวละ80 บาทเพราะว่ามันเป็นลายทุกตัวจริงๆลายมากลายน้อยแล้วแต่ตัวค่ะ แต่ละตัวลายก็ไม่ซ้ำกันค่ะพี่จ๋าเนี่ยลายธรรมดา 150ก็ได้
นี่มาฉันจะใส่
ลายสวยๆเอาไปเลย 200 บาท
อืมพอมันขึ้นราวแล้วแบบ
สวยจ้าแต่ตอนนี้ตลาด เงียบเหงาโอ
ตลาดวายเหร้อ
ไม่เป็นไรคุณพี่สู้ๆไปด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ดี
ค้าขายมันจะเป็นอย่างนี้แหละพี่บางวันขายได้ดีบางวันขายได้น้อยเราก็เป็นเหมือนกัน
สู้กันไปพี่เอ้ยอันนี้อะไรนี้
สู้กันไปสวยมากๆขอบคุณค่ะ
อันนี้โชว์ไปแล้ว
เอามาโชว์อีกเถอะลูกค้าเพิ่งเข้ามา นี่ธรรมดาอย่างเงี้ยเอาไป150พี่เดี๋ยวดูลายอีก ลายตัวไหนลายสวยมากอย่างเงี้ยพี่ก็สามารถจับราคาได้เนี่ยพี่200ได้เลยนะเอา ผิด
อุ๊ยเราไม่เก็บเลย
เนี่ยลายสวยๆอย่างเงี้ยพี่ขึ้น200ได้เลยเดี๋ยวพาลูกค้าไปดูที่ลาย
ไม่ใส่ไม่ใส่ เอาไปเถอะ
เห็นไหมเนี่ยพี่สวยๆถ้าแบบนี้มันจะไม่มีเป็นกระสอบมันต้องมีเป็นตัวพี่เพราะว่าพวกเนี้ยเปิดแบบ20
ไม่ใส่หมดแล้วนะ
ลูก30 ลูกถึงจะได้เยอะขนาดนี้นะคะเพราะว่างานกระสอบจะไม่มีแบบนี้ล้วนๆค่ะ
หมดแล้วเหรอไม่แขวนอยู่ไหน
เออ
เอาอันนี้ออกก็ได้เสื้อยืดออกพี่เมฆ
นี่ ราคา 80 บาทจากคุณพี่ตัวละ 80 บาทเป็นเสื้อเชิ้ตวินเทจแขนยาวลายล้วนล้วน
ลายร้วนร้วน
ลิ้นเป็นไร
ไม้แขวนหมดพี่
ไม้แขวนหมด แม้นี่วินเทจมากเลย 80 บาท
เฮ้ยอันนี้สวยนะ feel แบบว่าหลอกชอบ
อันนี้โชว์ไปแล้วมังกร อ๋อนี่มาแล้วมาแล้ว ไม้แขวนเสื้อมาแล้ว
ไอ้ลายดอกนี่ก็สวยมากเหมือนกันนะจ๊ะ
ไอ้รวย
มาเลยหรือเปล่าลูกทำอะไร
<laughs> มารวยใช่ไหม
มาเลยทำอะไร
พี่เมย์มารวยทำไร
เห็นไหม
โอ้พี่ ดูดิ ลายสวยๆหาที่ไหนก่อนแขนยาวล้วน
ไม่มีแล้วพี่หนูอยากจะบอกว่าหนูอะ สั่งไปก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า อาจจะได้อาจจะรออีกนา
อาจจะรออีกหลายเดือนนะพี่เพราะว่ากว่าจะเปิดกระสอบแล้วรวบรวมได้ขนาดนี้เนาะอะ
น
อะไร เราไปดูกันเลย อ่ะเธอเดี๋ยวแค่ขออนุญาตกลับกล้องนะคะ อามุก ตัวนี้สวยนะพี่เลย อันนั้นใส่ให้น้องใส่ไหมแขวน
นี่
เราไปดูกันเลย ปิดพัดลมก่อนก็ได้เลย โอ้โหพี่เอ้ย
แล้วคือสีแบบ เนี่ย สีอย่างเงี้ย
จวดจ้าดมากเลยเนาะ
พี่รัตดาวันรับ50ตัวได้เลยพี่รัตดาวันรอหนูแจ้งยอดใน inbox ก่อน เดี๋ยวหนูเข้าไปแจ้งยอดให้
แป๊บหนึ่ง
ไปแล้ว50ตัว
รีบนะพี่ไม่รู้จะได้มาอีกเมื่อไหร่นะใครจะสั่งต้องรีบสั่งนะคะ มันเป็นงานหัวพี่อ่ะง่ายๆเลยหัวผ้าคัดแบบ คัดเกรดอะเปิดหลายกระสอบมากๆกว่าจะได้นะคะขั้นต่ำ50ตัวตัวละ80ใครสนใจต้องรีบสั่งนะจ๊ะ